สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ เอาเจ้าบิ๊กซี่ครับ มาเช็คตัวหมายแต่เช้าครับผม มากับจานเพชรจานเพชรยืนรุ่นยุ่งหนาครับ มันเป็นนกอ่างครับผมตามมาหลายรอบแล้วล่ะครับ นี่ครับ นกหลายขนาดนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าย่อมเขาครับผม พี่ นำสายไฟมันเต็มเลยครับผม อืม นกร่วมฝูง เชียงอยู่ต้นนี้ครับผมนี่ เทียงบ่ออก กลมๆมองๆครับ เหยียบเป๊ะอุ้ย เอา ปลากับมะคู่ เอาเอา เอาจันเพชรพะเนียดหมาน จันเพชรพะเนียดหมาน เอาครับรวมปั๊บ ย่างเข้ามาย่างเข้ามา นกตัวนี้ตามมาหลายรอบครับ แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงอ่าง อุ้ยลูกเล็กลูกเล็ก บิ๊กซี่คู่ โอ้ย เทวดาครับผม เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย นกกำลังเหยียบ เฮ้ย เทวดาเอ้ย เทวดา เกาหัวเลยครับ เอ้ย เทวดาเอ้ย เทวดา เทวดาเดินดิน นี่แหละครับเอิ้นเทวดาเดินดิน พูดละ โอ้ย ออกแล้วครับพี่น้องครับผม ออกมาแล้วครับ นกปลาล้านครับผมนกปลาตัวนี้ล้านอยู่ครับ มันโลกเล็กโลกเล็กอยู่สายบนนะครับ แต่เทวดานี่ตีเลยอยู่ในรถนะ นี่เทวดาครับ เราดีขนาดบิ๊กซี่ อุปสรรคมาอีกแล้วครับ เสียอารมณ์ดิคนผู้นี้นี่ นั่นครับ เฮ้ยเทวดาเทวดา เวลาหน่อยครับผมพี่น้องยามมื้อเช้า ชวนกันไว้ครับ ชวนกันไว้ผมกับจารย์เพชรบ้านติดกันครับพี่น้องก็เลยต้องได้ชวนหมู่ออกมาเล่นยามมื้อเช้า แกสิเบิ่งหมายเบิ่งนกไว้นะครับ หม้องใดเสียงเป็นตา ลองเอามาชำเบิ่ง ก็เลยพากันออกมาครับ คือสิบ่คือดอกครับพี่น้องครับ นี่หกโมงครึ่งแล้ว แต่ล้านครับนกตัวนี้ล้านขนาดเลย นี่ ครับ เทวดาอยู่ใต้สาว เอ้ยเหลือค่าขอมือ เทวดามาก่อน แม่น สองคำ นกตัวนั้นห้นอยู่เดียวไอ้เนี่ย เห็น เออ เทวดาอยู่ซื่อ
กับข้าวมาแล้วครับหมูสดๆใหม่ๆผักสดๆใหม่ๆมาแล้วครับ กับข้าวมาแล้วครับหมูสดครับที่หาได้นะครับหมูสดๆใหม่ๆผักสดๆใหม่ๆมาแล้วครับ กับข้าวมาแล้วครับหมูสดๆใหม่ๆผักสด
ๆเราห่มซอยแล้วพี่น้องพี่นี่ ฮะ เดี๋ยวให้เพชรแปลวนกลงครับ มือหลังจังมาไหมครับผม มีโอกาสจังค่อยว่ากันนกหลายหลายพี่น้องครับ แถวข้างคลอง ยามมื้อเช้าหลังบ้านข้างคลองไปนะ พูดล่ะซุ่มหนึ่ง นะครับ นี่ครับอุปสรรค บ่ ครับมีมีนกขันริ้วอยู่ในเนี่ยครับพี่น้องครับผม เพียงได้ไอ้วิเคราะห์ดูเมื่อกี้เนี่ย
กับ
พี่น้องเอ้ย มาบ้านครับ เดี๋ยวคนเสียอารมณ์ โอเคครับผมก็ ขออนุญาต มาบ้านก่อนครับ ก็ได้ตัวจ้อยตัวไม้ ตามไปโยก เออ ยังไม่ได้ถึงเวลา ครับผมฮอดบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเอานกเขา ตุ่มก่อนครับพี่น้อง นกเข้ากรงก่อน ครับจะได้ไปเฮ็ดงานครับ โอ้ยเวลาหน่อย เวลาหน่อยคนกับกวนจ้อยบ่ได้ บ่ได้แต้มจ้อยไปวิกไป ไปเข้าบ้านไปลูกไป ไปเข้าบ้านไปไป ไปเข้าบ้าน ไป ไป มื้อหลังจังค่อยว่ากันไหม บิ๊กซี ครับ ฮะ ใส่อาหารจักหน่อยก่อน ใส่อาหารก่อน ขออนุญาตใส่อาหารก่อนครับ เอาครับผม บ่หมานครับเช้านี้ ขออนุญาตไปเฮ็ดงานก่อนครับพี่น้องครับ บ่หมานจ้อยครับ เช้านี้ครับพี่น้องไปแป๊บๆครับ ไปแป๊บๆเจอ เทวดาครับผม เทวดาเดินดิน นะครับ เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับ คลิปนี้เช้านี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้วทำงาน